การคูณเลขสี่หลักกับเลขสองหลักทำยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้ก็เป็นมือใหม่หัดคูณ อี พี ที่สี่นะครับ โจทย์ของเราก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ สามสิบหก เป็นการคูณเลขสี่หลักกับเลขสองหลักนะครับ เราจะทำการตั้งคูณเหมือนเดิมนะครับ ตัวตั้ง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ คูณกับ สามสิบหก อ่า ก็เขียนเลขให้ตรงหลักนะครับ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มคูณกันทีละตัวนะครับ อ่า เริ่มจากเอาหกไปคูณไล่ทีละตัวจากขวาสุดครับ โอเคนะครับ หก คูณกับห้า หก ห้า ก็เป็น สามสิบ นะครับ ก็ทดสามไป แล้วก็ใส่ศูนย์ลงมานะครับ ต่อมาก็เอาหกไปคูณกับเจ็ดนะครับ หก เจ็ด สี่สิบสอง บวกกับอีกสามเป็น สี่สิบห้า นะครับ ก็ทดสี่ใส่ห้า หกคูณหนึ่งเป็นหก ทดอีกสี่กลายเป็น สิบ นะครับ ก็ทดหนึ่ง แล้วก็ใส่ศูนย์ หกคูณกับสองเป็น สิบสอง ทดอีกหนึ่งกลายเป็น สิบสาม นะครับ อ่า เราก็จะได้จำนวนแรกออกมาแล้วนี่นะครับ ต่อมาเอาสามไปคูณนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ลบเลขที่ทดไว้ออกไปเพื่อให้ดูง่ายขึ้น น้องจะคงไว้ก็ได้นะครับ สามคูณกับห้าได้ สิบห้า นะครับ ก็ทดหนึ่งใส่ห้าครับ ใส่ให้ถูกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้สำคัญ สามอยู่หลักสิบ เราก็ต้องใส่ห้าให้ตรงกับเลขสามนะครับ ก็คือหลักสิบ ต่อมา สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ทดอีกหนึ่งกลายเป็น ยี่สิบสอง นะครับ ก็ทดสองใส่สองลงมานะครับ สาม คูณกับหนึ่งเป็นสาม ทดกับอีกสองกลายเป็น ห้า นะครับ สาม คูณสองเป็นหก นี่นะครับ จะได้จำนวนที่สองออกมาแล้ว แล้วทำการบวกกัน ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ เราใส่เป็นศูนย์ไว้ก็ได้นะครับ นี่ ศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้ศูนย์นะครับ ที่หลักหน่วยของเรา ห้าบวกกับห้าเป็นสิบนะครับ ก็ทดหนึ่งใส่ศูนย์ ศูนย์บวกกับสองเป็นสองครับ ทดอีกหนึ่งกลายเป็นสาม สามบวกห้าก็เป็นแปดนะครับ หนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ดนะครับ ได้ออกมาแล้วครับ คำตอบของข้อนี้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ สามสิบหก จะได้เท่ากับ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย นี่นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ มาดูกันต่อดีกว่าที่ตัวอย่างข้อที่สองนะครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ คูณกับ เจ็ดสิบสาม เราจะทำการตั้งคูณเหมือนเดิมครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ นะครับ คูณกับ เจ็ดสิบสาม มาครับ มาช่วยกันคิดเลข เริ่มจากเลขสามใช่ไหม สามคูณสี่เป็น สิบสอง นะครับ เราก็ทดหนึ่งไป แล้วก็ใส่สองลงมา สามคูณกับหกเป็น สิบแปด นะครับ ทดอีกหนึ่ง เป็น สิบเก้า นะครับ ก็ทดหนึ่งใส่เก้า ต่อมานะครับ สามคูณสองเป็นหก ทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ สามไปคูณกับห้าเป็น สิบห้า นะครับ ก็ใส่ลงมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ หนึ่งจำนวน ต่อไปเราจะเอาเจ็ดไปคูณนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่เคลียร์เลขที่ทดไว้ออกไปก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น น้องจะคงไว้ก็ได้นะครับ อ่า เจ็ดคูณกับสี่ครับ เจ็ด สี่เป็น ยี่สิบแปด นะครับ ก็ทดสอง แล้วก็ใส่แปด ใส่ให้ถูกตำแหน่งนะครับ เจ็ดอยู่หลักสิบ เราก็ต้องใส่แปดให้ตรงกับเลขเจ็ดที่หลักสิบเช่นเดียวกัน เจ็ด หก สี่สิบสอง ทดอีกสองเป็น สี่สิบสี่ นะครับ ก็ทดสี่ใส่สี่นะครับ เจ็ดไปคูณกับสองนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ บวกอีกสี่เป็น สิบแปด นะครับ ทดหนึ่งใส่แปด เจ็ดคูณห้าครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ทดอีกหนึ่งเป็น สามสิบหก นะครับ อ่า อีกหนึ่งจำนวนของเราก็ได้มาแล้ว หลังจากนั้นก็ทำการบวกกันนะครับ ตำแหน่งท้ายสุดเราใส่เป็นเลขศูนย์ไว้ก็ได้นะครับ อ่า สองบวกกับศูนย์ก็ได้ สอง นะครับ เก้า บวกแปด เป็น สิบเจ็ด นะครับ ก็ทดหนึ่งใส่เจ็ด ต่อมานะครับ เจ็ด บวกกับสี่เป็น สิบเอ็ด ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสอง นะครับ ก็ทดหนึ่งใส่สอง ห้า บวกกับแปด นะครับ เป็น สิบสาม ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสี่ นะครับ ก็ทดหนึ่งใส่สี่ หก บวกหนึ่งเป็น เจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็น แปด นะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็น สาม ก็ดึงลงมาได้เลยครับ เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้แล้วนะครับ ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ คูณกับ เจ็ดสิบสาม จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง โอเคนะครับ คิดว่าไม่น่ายากนะครับ เพียงแค่เราค่อยๆคูณไปทีละหนึ่งตัวนะครับ แล้วตรงเลขที่ทดไว้เนี่ย ตัวไหนใช้แล้วแล้วเรากลัวสับสนเราสามารถฆ่าทิ้งออกไปก็ได้นะครับ หรือคนไหนมั่นใจว่าเราจำได้นะครับ ก็คงไว้แบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะผลลัพธ์สุดท้ายก็คือเราต้องการคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็คิดเลขได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนละกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ